เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพาทุกคนนะคะ มาอยู่แถวย่านเสาชิงช้าค่ะ และตอนนี้เดินมาถึงแถวถนนมหรรณพเราจะมาตามหาร้านอยู่ร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าโอ้โหขายดิบขายดีมากเป็นเมนูข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบทุกคน รายได้หลักหมื่นต่อวัน ขายดีขนาดที่ว่าเที่ยงๆขายหมดเกลี้ยงแล้วนะจ๊ะทุกคน อยากรู้ใช่ไหมว่าร้านนี้คือร้านอะไร เดี๋ยวตามใบตองไปหาเลย เขาบอกว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านนิยมโภชนาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตามไปหาหน่อยจ้า
และที่นี่ก็คือร้านนิยมโภชนา เห็นว่าเป็นร้านเล็กๆแบบนี้เนี่ยครับ แต่ก็อัดแน่นไปด้วยความอร่อยของหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงและไข่พะโล้ บวกกับเมนูเด็ดอย่างแกงกะหรี่หมูและสตูเนื้อที่ใครๆได้มาลองแล้วเนี่ยต่างก็ติดอกติดใจไปตามๆกันจนสามารถยืนหนึ่งในย่านนี้มาได้กว่าเจ็ดสิบปีแล้วล่ะครับจนตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่สามแล้วด้วย เคล็ดลับการขายดีของเขาคืออะไรเราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ
ถึงแล้วค่ะนิยมโภชนาโอ้โหเสียงสับหมูมาแต่ไกลเลยสวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกเลยนะที่เนี่ยเขาเด็ดมากเรื่องของหมูแดงหมูกรอบแต่ทุกคนค่ะอันนี้อันนี้คืออะไรคะเฮีย
นี่แกงกะหรี่หมูครับ
นี่คืออีกเมนูที่ขายดิบขายดีของร้านใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่ามีอะไรอีกอันนึงนะเฮียนะ
ครับ สตูเนื้อครับ
โอ้โหตายแล้วเหลือแค่นี้หนูเกือบมาไม่ทันคือสี่เมนูหลักๆถูกไหมแต่ขายดีมากจานนึงเนี่ยอย่างข้าวหมูกรอบจานเท่าไหร่คะ
เหลือเท่านี้ครับ ครับผม ครับ ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าแล้วหมูแดงเท่ากันก็คือห้าสิบห้า
เท่ากันหมดราคาเท่ากันถ้าเป็นสตูเนื้อหกสิบ
ข้าวแกงกะหรี่หมูเฮียจ๋าสูตรเป็นสูตรมาจากไหนคะ
ห้าสิบห้าราคาเดียวครับผม มาจากอากงอาม่า
อ๋อมันเป็นสูตรทางจีนเหรอคะ
ทางจีนเลยไม่เหมือนทั่วไป
คือใช่คือหนูจะบอกว่าปกติถ้าแกงกะหรี่ไทยก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้
เขาจะเขาจะมีใส่ฟัก
อ่า
อ่าแต่ผมไม่ได้ใส่มีแต่พวกเครื่องเทศพวกเครื่องแกง
ใช่ไหมคะ อ๋อเหรอเฮียเขา
ไอ้นี่ก็มีก็พวกซอสปรุงรสพวกพริกไทยพวกนี้
อันนี้ก็คือเป็น จะบอกว่าเป็นแบบเนื้อสัตว์ล้วนๆนะ
เนื้อสันอันเนี้ยเนื้อที่
ค่ะเนื้อมันจะใช้ส่วนไหนอะไรยังไงคะ
เนื้อเนื้อเนื้อสามชั้นเคี่ยวจนเปื่อยอ่ะสองชั่วโมง
เคี่ยวจนมันเปื่อย
แล้วก็มาหั่นเปื่อยแล้วก็เตรียมไว้พรุ่งนี้
ทานไปอ่ะห้าสิบห้าบาทหกสิบบาทนี่คือคุ้มมากยอดขายต่อวันเขาว่าแตะหลักหมื่นนี่จริงไหมคะ
นี่หกสิบบาท ก็โอเคตามนั้น
ตามนั้น
ตามนั้น
งั้นอย่างหมูกรอบเนี้ยใช้เยอะแค่ไหนต่อวัน
เจ็ดแผ่น
โอ้แผ่นหนึ่งคือกี่กิโลได้คะ
แผ่นแผ่นใหญ่แผ่นประมาณหกกิโล
แล้วหมูแดงอะคะ
ก็ประมาณแปดโลสิบโลเนื้อสันมันน้อยและนุ่ม
ใช่ไหมคะ เนื้อนุ่มมันน้อยคือของดีอะวัตถุดิบดีหมดอะหนูบุกมาถึงร้านทั้งทีหนูขออนุญาตเลยนะหนูไม่ค่อยเคยเห็นแบบแกงกะหรี่หรือว่าสตูเนื้อที่มันหน้าตาแบบนี้ขออนุญาตเข้าไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ
เนื้อนุ่ม ครับ ครับอืม ได้แล้วผมจะเข้าไปทำให้ดู
โอเคได้เลยบุกครัวกันเลยค่ะ
ครับผมบุกครัวเลย
พลาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเรื่องของเคล็ดลับซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสิ่งแรกที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือพริกแกงกะหรี่นั่นเองล่ะครับ แต่วัตถุดิบในการทำจะมีอะไรบ้างนั้นตอนนี้ได้เวลาเผยเคล็ดลับการทำแกงกะหรี่หมูสูตรแต้จิ๋วกันแล้วล่ะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่น้องใบตองจะต้องทำนั่นก็คือการผสมพริกแกงกะหรี่โดยหน้าที่นี้จะเป็นของเจ๊มะลิภรรยาคู่ใจของเฮียยะนั่นเองล่ะครับ
เราจะทำเอ่อแกงกะหรี่ก็ต้องใช้พริกแกง
ใช่ค่ะ ใช้พริกแกงค่ะ
เราใช้พริกแกงอะไรยังไงคะเจ๊
เป็นพริกแกงเผ็ดที่ตลาดทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อพริกแกงเผ็ดทั่วๆไปแต่เราต้องมาปรุงเพิ่มอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ปรุงเพิ่มค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีเอ่อลูกผักชีบด
นี่ใส่ไปเลย
ค่ะ ผงกะหรี่ค่ะ
ผงกะหรี่นะคะ
ค่ะผงกะหรี่ ผงพะโล้ค่ะ
ผงพะโล้ค่ะ
ผงพะโล้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ
และอุ้ยหอม นี่และ
แล้วก็คลุกเลยค่ะ
โอเค
โอเคค่ะค่ะ
เข้าแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยนี่คือขั้นตอนแรกหลังจากได้เครื่องแกงพริกแกงขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ค่ะ เอ่อ เข้าครัวเลยค่ะ
เข้าครัวแล้วก็จะไปต้ม
ค่ะ ไปต้มค่ะ
ในครัวกันอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไปจ้า เข้าครัวมากับเฮียต่อนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแกงกะหรี่กันเริ่มเลยค่ะเฮีย
ครับผม ครับอ่าเริ่มเลยครับ
นี่อันนี้คืออะไรคะเฮีย
กะทิครับ
กะทินี่ขั้นต่อไปเอาพริกแกงที่เราคลุกเมื่อกี้ลงไปนะคะ
ใส่พริกแกงไป มะพร้าวนี่ผมต้องคั้นด้วยตัวเองนะไม่ใช้ลูกน้อง
อ๋อเหรอไม่ได้อ๋อคือจะได้ได้แบบว่า
ผมจะทำด้วยตัวเองมันจะได้คุณภาพที่มันแน่นอนใช่ใช่
คุณภาพคงที่โอเค อ่า
เดี๋ยวผมก็จะใส่หมูลงไป
ค่ะ อย่างนี้ใช้หมูเยอะแค่ไหนคะเฮีย
นี่สามกิโลน้ำตาล
ไปโอ้
แล้วก็คน
ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเราทำพริกแกงเรามีการใส่น้ำปลาไปแล้วทุกคน
ครับ เราไม่ใส่ละ
อ่าเราจะไม่ใส่น้ำปลาแล้วนี่คือน้ำสต๊อกหมูใช่ไหมคะน้ำสต๊อกนี่ต้มวันต่อวันเหรอคะ
เดี๋ยวมันจะเค็ม น้ำสต๊อกครับน้ำสต๊อกหมู วันต่อวันครับ
เพราะฉะนั้นคือหมดแล้วหมดเลยใช้แค่นี้เท่านั้นนะคะ
หมดแล้วหมดเลย เท่านั้นเนี่ย
และหลังจากที่เราใส่น้ำสต๊อกลงไปเนี่ย
เรารอเดือดละ
เรารอเดือดแล้วเราต้องเคี่ยวทิ้งไว้ไหมคะ
แล้วก็ตีแป้ง ไม่ต้องเคี่ยวเลย
ซึ่งพอน้ำแกงเริ่มเดือดก็จะใช้แป้งข้าวเจ้าผสมน้ำลงไปตีในน้ำแกงอีกทีแล้วก็ต้องคอยคนอยู่ตลอดเวลาจากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไปอีกรอบหนึ่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ส่วนอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อไม่แพ้กันนั่นก็คือสตูเนื้อซึ่งเฮียยักษ์ก็เปิดสูตรลับให้เราดูกันแบบหมดเปลือกเลยทีเดียวโดยเริ่มจากการนำเนื้อสามชั้นไปต้มบนเตาถ่านประมาณสองชั่วโมงจนเนื้อเปื่อยได้ที่แล้วจึงนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำจากนั้นตั้งน้ำซุปกระดูกหมูใส่เนื้อที่หั่นแล้วลงไปปรุงรสด้วยกระเทียมเจียวน้ำปลาซอสปรุงรสน้ำตาลพริกไทยป่นพอน้ำซุปเดือดก็เติมหัวเชื้อสตูเนื้อที่เก็บไว้ลงไปเพิ่มใส่ซีอิ๊วดำรอจนเดือดอีกครั้งแล้วจึงใส่แป้งข้าวเจ้าละลายน้ำค่อยๆตีแป้งจนข้นได้ที่ก็จะได้สตูเนื้อสูตรเด็ดของร้านนิยมโภชนามาแล้วล่ะครับได้เคล็ดลับกันไปเยอะขนาดนี้เรื่องรสชาติจะเป็นยังไงคงต้องให้น้องใบตองไปพิสูจน์กันดีกว่าครับ
ได้เวลาชิมกันแล้วนะคะได้เวลาชิมทีไรเจอพี่ปานทุกทีเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินอะไรอร่อยอร่อยแล้วก็อยากเชิญพี่ปานมาทานด้วยก็เลยอ่ะร้านนี้ต้องให้พี่ปานมาช่วยชิมหน่อยจริงๆเขามีเมนูไม่ได้เยอะมากมีแค่ข้าวหมูแดงหมูกรอบแต่ทีเด็ดของเขาก็คือนี่ค่ะข้าวแกงกะหรี่หมูแล้วก็สตูเนื้อ
ค่ะ อ่ะ อือหือ อ่า อ๋อนี่แกงกะหรี่เหรอ
ใช่
ว้าว
นี่ทีเด็ดของเขาเลยข้าวแกงกะหรี่หมู
แต่ต้องบอกเลยว่าต้องคนที่ไม่ได้ชอบรสจัดมากนะเขาจะไม่ได้ทำจัดจ้านจะทำเนียนๆสังเกตไหมแต่ไม่จัด
อืมอืมมันมีความหอมกะทิหอมเครื่องแกงมีกลิ่นกะหรี่แบบพะโล้นิดๆหมูนุ่มๆรสไม่ได้แบบเผ็ดจัด
อืม อืม อืมกะทิอ่อนๆเป็นพะแนงจีนเออก็แปลกๆดีนะคะ
เลย หมูแดงเขาหอมเตาถ่าน
อ๋อเขาย่างเตาถ่าน
ฮ่านนี่แล้วคือเนื้อเขาคือแบบเนื้อสันที่มีความนุ่มมันน้อย
อืมมีกุนเชียงนี่กุนเชียงอะไรกุนเชียงหมูหรือกุนเชียงปลา
กุนเชียงหมูค่ะ
อืม
หมูกรอบนุ่มข้างในมีความฉ่ำฉ่ำไม่มันเยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หนังอ่ะกรอบ
อืม
เลิศถ้าตัดเลี่ยนก็คือพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกดองเนื้อเนี่ยเฮียบอกว่าเฮียใช้เวลาทำให้เนื้อเนี่ยเปื่อยก่อนสองชั่วโมงนะคะแล้วค่อยเอามาทำให้เป็นเนี่ยสตูเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของความที่ว่าเนื้อจะเหนียวหรืออะไรเลย
เปื่อย อืม จ้ะ
เนื้อของเฮียคือเปื่อยแล้วแล้วค่อยมาทำเป็นสตูแล้วก็พร้อมขาย นี่เขาบอกไข่พะโล้เนี่ยกว่าจะได้มาเป็นไข่พะโล้แบบนี้คือต้องแช่ทิ้งไว้ในน้ำพะโล้
อืมก่อนจะเข้าเนื้อ
ชิมไข่เปล่าๆกันเลย
เป็นไง
อืม
เข้าเนื้อนุ่ม
ไข่แดงมันมันไข่ขาวมันมีความนุ่มหนึบหนึบแบบนิดพะโล้นิดนิดเอาแค่ไข่พะโล้กับข้าวสวยก็อยู่ได้แล้วอ่ะ
มีน่าจึงเป็นร้านดัง อ่า
กินต่อดีกว่าพี่ปาน
โอ้ตายแล้ว
เอาพี่ปานเดี๋ยวพี่ปานจะเดินไปช้อปปิ้งแถวนี้เหรอซื้อของหน่อย
ไม่อิ่มเหรอ จะบอกว่าแถวนี้เนี่ยนะของกินเยอะมากนะคุณกุ้ยช่ายก็ดีนะเผือกทอดก็ดีนะแถวเนี้ยดู
อ่า หรอ ทานก่อนแล้วเดี๋ยวให้พี่ปานเดินไปช้อปปิ้ง
โอเคค่ะ
และเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันโอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ
แหมอร่อยแบบไม่แคร์น้ำหนักขนาดนี้เนี่ยไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมถึงได้ขายดีแต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เฮียยะก็เคยสำมะเลเทเมามาก่อนใช้ชีวิตแบบไม่คิดจนหลายๆ ครั้งคนเบือนหน้าหนีกว่าจะผ่านมาได้ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่เกือบสามสิบปีเรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงไปคุยกับเฮียยะกันเลยครับ
ขออนุญาตเฮียเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนเด็กๆเกเรถึงขั้นไหนคะ
ก็เมาสำมะเลเทเมาไม่ทำงาน
อ๋อ
แล้วก็ไปส่งอะไร
ส่งอะไหล่รถ
ทำงานส่งอะไรแต่เงินเดือนไม่พอใช้
แล้ว
ก็คบเพื่อนเมาไปเที่ยวกินยาเมาสูบกัญชาอ่า
โลกติดพนันด้วยไหม
ก็เล่นมีเล่นทุกวันแล้ววันไหนไม่มีเงินเพื่อนก็ชวนไป กระตุกแว่นเขาอะไรอย่างเงี้ยตามรถเมล
ขี่มอไซค์แบบกระชากของ
ขี่มอเตอร์ไซค์ ใช่ทุกวัน
คือเรียกได้ว่าเกเรแบบครบสูตร
ครบสูตรเลย
สำมะเลเทเมาเหล้ายาปลาปิ้งวิ่งราว
อ่า ใช่ เอาครบเลย
เอาครบเลยคือตอนเด็กๆก็คิดว่าตัวเองแบบเก๋าอ่ะ
ครับ
คนแถวนั้นเขารู้กันหมด
รู้รู้แถวบ้านนี่รู้หมดเลย
อะไรที่มันเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกวันนี้แหละ ฉันจะหยุดทุกอย่าง
จุดเปลี่ยนตอนมีมามีลูกตอนมีลูกก็ยังสูบบุหรี่ก็ยังอะไรเหมือนเดิมนะกินเหล้ากินเบียร์กันทุกวันสูบบุหรี่พอดีกลับถึงบ้านลูกก็จะเข้ามาหามันก็เหม็นผมกลัวเหม็นก็ต้องหอมแก้มเขาผมบอกว่าวันนี้ผมเลิกแล้วนะบูหลงบุหรี่เลิกหมดเลยแล้วก็เลิกวันนี้จนปัจจุบันนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นลูกกี่ขวบ
หัดเดิน
ต่อแตะอยู่
ต่อแต่อยู่
ได้รู้มาว่าก่อนหน้านี้ร้านเนี่ยไม่ใช่ร้านของเฮียใช่ไหม
เป็นของพี่สาว
รับช่วงต่อ
ครับ ยังไม่ได้มาช่วยเป็นทหารแล้วออกมาเมื่อปีสองหกออกจากทหารมาก็ยังไม่ได้ทำยังยังว่างงานอยู่พอดีอาคนนี้ที่เสียไปเนี่ยก็บอกให้มาช่วยเสาร์อาทิตย์ล้างจานขายหน้าร้านทำทุกอย่างใน
อ๋อ ปีสองหกค่ะ ยังยังว่างงานอยู่ อ่า ค่ะ ตอนนั้น ทำอาหารด้วยไหม
ตอนนี้ยังทำไม่เป็น
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำอาหาร
ยังทำไม่เป็นมันก็เริ่มดีขึ้นเพราะมาช่วยพี่สาวก็เริ่มดีขึ้นพี่สาวเขาก็ช่วยเหลือผมมาตลอดเขาให้เยอะ
อ่า พี่สาวเชื่อใจเราเหรอตอนนั้นอะ
ก็ยังไม่เชื่อใจแต่เขาให้ช่วยแต่เขาก็ดีเขาเขาเห็นใจเราอะ
ค่ะ ให้เวลาเราพิสูจน์ไหมว่าจะต้องใช้เวลาพิสูจน์นานแค่ไหน
โอ้โหยาวนานมากสามสิบปีเขาถึงเชื่อใจผม
วันไหนที่พี่สาวตัดสินใจบอกว่าแบบอ่ะเฮียต้องรับผิดชอบรับร้านนี้ต่อไปละจำได้ไหม
อืมใช่ จำได้ช่วงปีนั้นมันปีน้ำท่วมใหญ่อ่ะพอดีลูกน้องเก่าเขาลาออกไม่มีคนช่วย
อ่าค่ะ
แล้วน้ำท่วมด้วยก็เลยหยุดไปหกเดือน
ค่ะ
เขาถามว่าเออเอ็งจะทำไหมจะยกให้เขาโทรไปหาผมผมบอกผมทำไม่เป็น
ค่ะ
เขาบอกงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวมาสอนให้
อ๋อว่าตัวเองจะทำครัวได
ผมก็ไม่มั่นใจ อ่าว่าจะทำได้ไหม
้ อ๋อ
ตอนนี้ผมว่าทำไงดีอ่ะผมว่าไปถามเจ้าพ่อเสือ
ค่ะ อ่า
ผมก็ไปเสี่ยงเซียมซีผมจะมาขายข้าวหมูแดงเนี่ยพี่สาวยกให้บ้านเลขที่เนี่ย
ค่ะ อ่า จะสำเร็จไหมควรทำไหมเหรอ
ว่าจะดีไหมจะสำเร็จไหม เจ้าพ่อเสือบอกว่าศึกครั้งนี้มาปราบศัตรูแล้วเหมือนสายน้ำไม่มีคำว่าไหลกลับเดินหน้าอย่างเดียว
พอได้เซมซีนี้มาปั๊บ
ผมก็สู้เลย
ตัดสินใจอ่ะ
โทรมาบอกพี่สาวโอเคสู้
โอเคลุย
ลุย
พี่สาวก็สอนเหรอคะ
สอนมาสามสี่วัน
แล้วก็ฝึกไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆมีผิดมีพลาดมีมาตลอดจนมาดีทุกวันนี้
ๆไม่ พูดถึงเรื่องของสายมูขออนุญาตนะเฮียบูชานับถืออะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีตัวต่อ
อันนี้คือที่ห้อยอยู่เลยอันนี้ต่อเงินต่อทองอย่างนี้เหรอ
อันนี้ตัวต่อนี่ต่อเงินต่อทองนี้นี่ประสบการณ์ดีมาก
ซึ่งตัวต่อเงินต่อทองนี้เป็นชื่อที่เป็นสิริมงคลจึงถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังที่เชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค้าขายดีมีกำไรเรียกทรัพย์เรียกลูกค้าเข้าร้านหรือจะพูดเจรจาต่อรองก็สำเร็จได้ดังหวังเหมาะสำหรับทุกอาชีพที่ต้องพบปะผู้คนนั่นเองแหละครับซึ่งก็เคยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวเฮียยะเองด้วยจะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันต่อเลยครับ
มีวันหนึ่ง
ค่ะ
ผมว่าขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะกลับบ้านตลิ่งชันผมจะนอนตลิ่งชัน
ค่ะ อ่า
รถไปล้ม รถมอเตอร์ไซค์ก็ทับหมดที่หน้าอกผม
อ๋อเหรอ
ผมลุกไม่ขึ้นน่ะ
อ่า
เสร็จเรียบร้อยไม่รู้ว่าทำไงผมก็มือดันรถรถผมเหมือนกระดาษเลย
อ๋อ
อ่าผมก็ตกใจพูดแล้วมันลุกเลยนะผมถือว่าห้อยทุกวันนี้ไปไหนต้องห้อย
เออ อันนี้ก็คือประสบการณ์แล้วก็มีตาเท่งด้วย
ตาเท่งนี่เพิ่งได้มาไม่นานแต่ต้องปิดทองทุกวัน
ทองคำเปลวเนี่ยนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวผมเก็บร้านเสร็จผมปิดทองละ
อ๋อ
แล้ววันดีคืนดีก็มีกลิ่นออกมาจากองค์ท่าน
กลิ่นเป็นยังไงคะ
กลิ่นแบบเหมือนกลิ่นแบบฉุนๆเนี่ยดมทุกวันที่กลิ่นอะไรเนี่ย แสดงว่าท่านมา
อ๋อ อ๋อมาบอกใช่ไหม
ทั้งมาละมาอยู่ที่นี่แล้วมาอยู่ละมาอยู่ละแต่องค์นี้ผมลูบได้คนเดียวนะ
อ่า คนอื่นไม่ได้เหรอ
ญาติพี่น้องลูบได้ถ้าคนอื่นลูบเมื่อไหร่ปุ๊บไปเลย
ไปคือยังไง
ไปอยู่คนอื่นเลย
ซึ่งตาเท่งนั่นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวประจวบคีรีขันธ์มีแนวคิดมาจากตัวละครหนังตะลุงที่ทำเงินให้กับเจ้าของหนังทุกโรงจนได้สมญานามว่าไอ้เท่งเรียกทรัพย์โดยวัดเขาพลานทูบที่โด่งดังเรื่องการสร้างประหลัดขิกเชื่อว่าเมื่อบูชาแล้วจะช่วยเรื่องการทำมาค้าขายให้มีกำไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองล่ะครับ
คือเฮียก็จะมีความผูกพันในเรื่องของความเชื่อแหละ
ความเชื่อยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และเฮียก็ผูกพันกับพี่สาวมากๆเช่นกัน
มากเลยเขามีอะไรก็ช่วยเหลือผมเขาก็พยายามให้ผมขายดีอวยพรให้ผมขายดีถ้าวันไหนขายไม่ดีเขาก็เครียดเป็นโรคโรคหัวใจ
แล้ว เฮียได้แบบดูแลเขาในช่วงที่ไม่สบายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ตอนที่เราพักเนี่ยหาไม่ค่อยมาผมก็ดูแลเขาไปหาเขาซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน
ค่ะ อ๋อ
ส่งโรงพยาบาลแล้วกลับมาก็มาอยู่บ้านมารักษาตัว
ค่ะ
รักษาตัวถึงเวลาหมอนัดก็ไปหาผมก็ดูแลเขาไปหาเขาซื้อนั่นซื้อนี่ให้กินถามจะเอาอะไรไหมผมก็ไปเยี่ยมเขาไปหาเขาพักผ่อนเยอะๆนะพักผ่อนมากๆนะเป็นห่วง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วเราอยู่ในถึงวินาทีสุดท้ายของพี่สาว
พอดีวันนั้นผมไป ไปสมุทรปราการกลับมาไม่ทัน
ค่ะ
กลับมาไม่ทันไปโรงพยาบาลเขาเสียชีวิตแล้ว
ได้มีการพูดคุยอะไรกันก่อนนะ
ก็ไม่ได้คุยเลยตรงนี้
คิดไหมว่าถ้าวันนั้นไม่มีพี่สาวที่ให้ชีวิตไม่มีวันนี้เลยนะ
ไม่มีวันนี้ ผมไม่รู้จะเป็นยังไงเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่าเราจะเกเรอยู่แบบไหน
ใช่แล้วผมจะไปทำอะไรผมไม่จบด้วยผมเรียนไม่จบ
ทุกๆอย่างคือได้มาเพราะพี่สาวคนนี้ชีวิตเรา
อ่า พี่สาวทั้งนั้น มีทุกวันนี้เพราะเขา
มีทุกวันนี้เพราะพี่สาว
เพราะพี่สาว
จากวันนั้นที่เป็นเด็กเกเรถึงขั้นติดยาวิ่งราวจนมาถึงวันนี้ค่ะเฮียให้เฮียยะฝากอะไรถึงคนที่ดูอยู่ที่ทำกิจการและอาจจะแบบยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ค่ะ
อ่า ใช่ก็ต้องสู้กันไปเรื่อยๆต้องอดทนต้องสู้ไปเรื่อยๆสักวันก็เป็นของเรา
อืม ค่ะ วันนี้ได้เกร็ดความรู้กันไปเยอะมากเลยเคล็ดลับในการที่จะเป็นเศรษฐีป้ายแดงมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ชีวิตก็ต้องฝ่าฟันกันไปเฮียฝากร้านหน่อยจ้า
ร้านนิยมโภชนาถนนมหานนเปิดหกโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งครับ
ค่ะ เฮีย ค่ะ
ปิดวันอาทิตย์ครับ
แวะเวียนกันมาได้นะคะ
แวะเวียนมาได้เลยครับ
โอเควันนี้ขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะได้เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีป้ายแดงกันไปที่บอกเลยว่าต้องสู้
ขอบคุณมากครับ ต้องสู้